สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังรับชม YouTube Live NB1Chanel กระผมนายชพวิทย์อุทัยดา ตำแหน่งนักจิตวิทยา โรงเรียนประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รับบทเป็นพิธีกรการถ่ายทอดสดในวันนี้ และผมขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
และผมขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
พิธีเปิดโครงการส่งเสริมสนับสนุนและช่วยเหลือนักเรียน
พิธีเปิดโครงการส่งเสริมสนับสนุนและช่วยเหลือนักเรียน
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1 Kick Off กิจกรรมเหรียญที่เหลือเพื่อน้องหนองบัวลำภูเขต1ในวันจันทร์ที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ณ ห้องประชุมนเรศวรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1แห่งนี้ครับผม และก่อนที่จะนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการในลำดับต่อไป กระผมขอนำเรียนข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับโครงการนี้ให้ทุกท่านได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับ โครงการส่งเสริมสนับสนุนและช่วยเหลือนักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่อยู่ในสภาวะยากลำบาก เดือดร้อน ขาดแคลน ยากจน และประสบภัยพิบัติต่างๆ โดยจะประกอบไปด้วยกิจกรรมหลักๆจำนวน 3 กิจกรรม ได้แก่ 1. กิจกรรมเหรียญที่เหลือเพื่อน้องหนองบัวลำภูเขต1ซึ่งท่านสามารถสมทบทุนบริจาคได้ที่โรงเรียนในสังกัดของท่าน หรือที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยจะมีกล่องอยู่ที่กลุ่มงานทุกกลุ่มนะครับ 2. กิจกรรมต้นบุญรวมใจให้น้องหนองบัวลำภูเขต1ก็จะเป็นกิจกรรมที่เรารวมยอดเงินสมทบทุนมา ให้น้องๆนักเรียนในสังกัดของเราอาจจะเป็น ทุนถุงบ้านนะครับ ซึ่งจะรวมจำนวน 2 ครั้ง ในครั้งที่ 1 ได้แก่เดือนเมษายน และครั้งที่ 2 เดือนกันยายน ครับผม และกิจกรรมสุดท้ายกิจกรรมที่ 3 กิจกรรมจำหน่ายเสื้อโครงการส่งเสริมสนับสนุนและช่วยเหลือนักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1ในคอนเซ็ปต์เสื้อสวยช่วยน้องหนองบัวลำภูเขต1 NB1 to B1 ก็จะได้แจ้งประชาสัมพันธ์ให้โรงเรียนในสังกัดได้จับจองเพื่อแสดงพลังสามัคคีในการช่วยเหลือน้องๆนักเรียนต่อไป และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลากระผมขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1ท่านรัฐอิสรากงวงท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ท่านผู้อำนวยการกลุ่ม ท่านศึกษานิเทศและบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1ทุกท่านกระผมนายชัยสิทธิ์คำภูตำแหน่งศึกษานิเทศและ
ครับผมนายชัยยันโพลังกานักทรัพยากรบุคคลชำนาญการครับวันนี้พวกเราสองคนนะครับได้รับมอบหมายให้เป็นพิธีกรดำเนินกิจกรรมเปิดเหรียญที่เหลือเพื่อน้องนะครับภายใต้โครงการ ส่งเสริมสนับสนุนและช่วยเหลือนักเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1ซึ่งในวันนี้นะครับวันจันทร์ที่ 7 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2565 เป็นการ kick off กิจกรรมที่1นะครับกิจกรรมเหรียญที่เหลือเพื่อน้องครับ
ครับ kick off ในวันนี้นะครับเป็นการ kick off เปิดปฐมนิเทศ เบิกฟ้าขอพรเทวดา เพื่อมาช่วยเหลือน้องๆนักเรียนในสถานศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1ของเรานะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อระดมทุนให้ความช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียนในสังกัดที่มีความยากลำบาก แล้วก็ประสบ ภัยพิบัติต่างๆ แล้วก็เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เช่นเด็กด้อยโอกาสเด็กพิเศษ เด็กยากจนพิเศษ เด็กที่ประสบภาวะยากลำบาก เด็กที่ประสบภัยพิบัติต่างๆ จากการคัดกรองในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ได้รับการดูแลช่วยเหลือในเบื้องต้นครับ
ครับผมแล้วก็เป็นการสร้างขวัญนะครับและก็กำลังใจนะครับให้กับนักเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ประสบนะครับ ปัญหานะครับในการดำรงชีวิตหรือว่าประสบภัยพิบัติหรือเหตุการณ์ต่างๆนะครับ
เหรียญที่เหลือเพื่อน้องหนองบัวลำภูเขต1ในวันนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะติดตามรับชม แล้วก็ให้กำลังใจได้ทางช่อง
YouTube Bright นะครับ NB1Chanel นะครับ
แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดให้กำลังใจ แล้วก็มาร่วมด้วยช่วยกันกันเยอะๆนะครับ โอกาสนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1ท่านรัฐอิสระกงวงและท่านรองผู้อำนวยการบนเวทีเรียนเชิญครับ
ครับผมในลำดับถัดไปนะครับเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1ท่านรองสุปกรณ์วิแสงนะครับกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของกิจกรรมโครงการในครั้งนี้ครับเรียนเชิญครับ
ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมสนับสนุนและช่วยเหลือนักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1ในครั้งนี้ ด้วยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1มีนโยบายส่งเสริม สนับสนุน สวัสดิการและสวัสดิภาพนักเรียนในสังกัดในการช่วยเหลือสงเคราะห์นักเรียนที่อยู่ใน ภาวะความยากลำบาก ในการดำรงชีวิต มีความเดือดร้อนขาดแคลนรวมถึงนักเรียนที่ประสบอุบัติภัยต่างๆซึ่งในแต่ละปีมีนักเรียนในสังกัดที่ประสบปัญหา มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ยากลำบากกว่าเด็กปกติโดยทั่วไปจำนวนไม่น้อยส่งผลให้การศึกษาการพัฒนาทางร่างกายสติปัญญาอารมณ์สังคมและจิตใจ ไม่เป็นไปตามวัยจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือ ให้ทันต่อเหตุการณ์เพื่อให้มีปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตและพัฒนาตัวเองในด้านการศึกษาได้อย่างเต็มที่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1จึงได้จัดโครงการส่งเสริมสนับสนุนและช่วยเหลือนักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1ขึ้นโดยมีกิจกรรมดำเนินการ3กิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรม เหรียญที่เหลือเพื่อน้องหนองบัวลำภู1ซึ่งกำหนดจัดกิจกรรมในวันนี้ 2. กิจกรรมต้นบุญรวมใจให้น้องหนองบัวลำภู1กำหนดจัดกิจกรรม2ครั้งครั้งที่1เดือนเมษายนพุทธศักราช 2566 และครั้งที่2เดือนกันยายนพุทธศักราช 2566 3. กิจกรรมจำหน่ายเสื้อส่งเสริมสนับสนุนและช่วยเหลือนักเรียน NB1 to B1 โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ 1. เพื่อระดมทุนช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนในสังกัดที่มีสภาวะความยากลำบากเดือดร้อนขาดแคลนทุนทรัพย์และประสบภัยพิบัติต่างๆ 2. เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่มีความต้องการเป็นพิเศษอาทิเช่น เด็กด้อยโอกาสเด็กพิเศษเด็กยากจนเด็กที่ประสบสภาวะความยากลำบากเดือดร้อนและเด็กที่ประสบ ภัยพิบัติต่างๆ การจัดการคัดกรองในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ได้รับการดูแลช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้น 3. เพื่อเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียนและโรงเรียนในสังกัด ผู้เข้าร่วมโครงการครั้งนี้ได้แก่ผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1โดยได้ถ่ายทอดพิธีเปิดโครงการผ่านระบบออนไลน์ไปยังสถานศึกษาในสังกัดทุกแห่งและจัดกิจกรรมเหรียญที่เหลือเพื่อน้องหนองบัวลำภู1พร้อมเพรียงกันตามความเหมาะสมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้เข้าร่วมโครงการในพิธีเปิดโครงการครั้งนี้จึงขอเรียนเชิญท่านกล่าวเปิดโครงการและกิจกรรมเหรียญที่เหลือเพื่อน้องหนองบัวลำภู1ขอเรียนเชิญครับ
ครับก็เรียนท่าน รองผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1ทั้ง3ท่านนะครับท่านผู้อำนวยการกลุ่ม ท่านคณะศึกษาเทศ คณะข้าราชการครูบุคลากร ในสำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1และเรียนไปยังท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัด ทั้ง201แห่ง ท่านข้าราชการครูและบุคลากรศึกษาในสังกัดทุกท่าน รวมไปถึง ลูกๆนักเรียน หรือคณะกรรมการสถานศึกษา รวมไปถึงผู้ปกครองนักเรียน ในสังกัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัว ลำภูเขต1ที่รัก และเคารพทุกท่านครับ วันนี้ ผมก็รู้สึกยินดีนะครับและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้ มาเป็นประธาน ในการเปิด โครงการ ส่งเสริม สนับสนุน และช่วยเหลือนักเรียน ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา หนองบัวลำภูเขต1ในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของท่านรอง ผู้อำนวยการที่ดูแล ในเรื่องนี้ ทำให้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของโครงการ ซึ่งพอสรุปโดยคร่าวๆว่า หลักๆคือการ ร่วมกันทำบุญนะครับเชิญชวนพวกเรา ร่วมกันทำบุญ เพื่อช่วยเหลือนักเรียน ในสังกัด หนองบัวลำภูเขต1ที่ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก พิการ9ประเภทก็ดี เด็กด้อยโอกาส10ประเภท ซึ่งเด็กกลุ่มเหล่านี้ เป็นเด็กที่ประสบภาวะยากลำบาก ยากจนขาดแคลน นะครับแล้วก็ มี ภาวะทั้งร่างกายและจิตใจที่ ต้องได้รับการดูแลช่วยเหลือ ในทันทีหรือโดยพลันนะครับ นอกจากนั้น ยังเป็นการทำบุญเพื่อ ช่วยเหลือเด็กนักเรียนในสังกัดเราที่ ในรอบปีอาจจะประสบปัญหา ภาวะต่างๆนะครับ เช่น บ้าน เกิด อุบัติภัยต่างๆ หรือนักเรียนเกิดอุบัติเหตุ หรือมีการบาดเจ็บล้มตายอะไรต่างๆก็ จะนำ งบประมาณจากการทำบุญครั้งนี้ไปช่วยเหลือนะครับ และเด็กเหล่านี้ยังมี ภาวะในเรื่องของ ความพร้อมหรือการขาดโอกาสที่เข้ารับการบริการการศึกษา ในการทำบุญครั้งนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมช่วยเหลือ นะครับให้เขาเหล่านั้นได้มีความพร้อม ที่จะเข้ารับการ พัฒนาการเรียนการสอนต่อไป เป็นการทำบุญนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะมีการเปิดกิจกรรมโครงการเชิญชวนพวกเราทำบุญ เป็นกิจกรรมหลักๆ3กิจกรรมด้วยกัน กิจกรรมที่1นะครับ ที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันนี้ คือกิจกรรม เหรียญที่เหลือ เพื่อน้องหนองบัวลำภูเขต1ซึ่ง ถ้าเราดูหรือที่พบเห็นนะครับ เราจะมีเหรียญ ต่างๆนะครับที่บางทีอาจจะหลงลืมหรือวางไว้ตามหลังตู้บ้างหลังตู้เย็นบนเครื่องซักผ้าบ้างหรือหล่นตามพื้นบ้างนะครับที่เราไม่ได้ นำไปใช้ เพราะฉะนั้น หลักการนี้นะครับ มีเหรียญเหล่านั้นทำยังไงเราจะนำมาหยอดลงใน กระปุก ลักษณะคล้ายๆออมสินแล้วก็รวบรวมเพื่อนำ เงินเหล่านั้นนะครับมาช่วยเหลือ นักเรียนดังกล่าวที่ได้กล่าวไปแล้ว นะ คือโครงกิจกรรมเหรียญที่เหลือเพื่อน้อง หนองบัวเขต1นะครับซึ่งวันนี้ ในส่วนของ ผมนะครับและครอบครัว ก็ได้นำเหรียญมา เพื่อเป็นการตั้งต้นนะครับในการหยอด เหรียญในกิจกรรมนี้ จำนวน 1,399 บาทนะครับ ซึ่งจะมอบให้หลังจากการเปิดแล้ว นะครับ กิจกรรมที่2นะครับคือกิจกรรม ต้นบุญนะครับ เหมือนกับต้น กันหลอนเนาะเขาเรียกกันหลอนบ้านเราเรียกกันหลอนนะครับ เป็นต้น มีโรงเรียนทุกโรงก็ต้องมีต้น นะครับในกลุ่มต่างๆก็มีต้นบุญ รวมทั้งกล่องด้วยนะครับกล่องนี้ก็ทุกโรงเรียนก็ต้องมีกล่องไว้ทุกกลุ่มก็ต้องมีกล่องไว้ อันนี้จะเป็นการระดม การทำบุญนะครับจากบุคลากร นอกจากในสังกัดแล้วนะครับเราอาจจะไปสัมพันธ์ไปถึงหน่วยงานต่างๆนะ ผู้ปกครองก็ดีกรรมการสถานศึกษา หรือ ญาติพี่น้องต่างๆที่อยู่ทางไกลหรือทางใกล้ ที่อยู่ใกล้ๆเราก็ตามนะครับได้ร่วมกัน ทำบุญ อันนี้น่าจะเป็นเรื่อง ของธนบัตรนะครับ ในการ ใส่ไว้ เสียบไว้ที่ต้นบุญ กิจกรรมที่3ครับเราก็จะมีการจัดทำเสื้อ เพื่อ ช่วยเหลือ นำในส่วนต่างนะครับมาช่วยเหลือ เข้าโครงการเช่นเดียวกัน ใช้ชื่อว่าเสื้อสวย ช่วยน้องหนองบัวลำภูเขต1นะครับ อันนี้ก็จะมีการ น่าจะเป็นเสื้อที่ เป็นผ้านาโนนะครับ สามารถ ใส่ได้ทุกโอกาสแล้วก็ทนทานคุ้มค่าแล้วก็ส่วนต่างที่จากการจำหน่ายแล้วก็จะนำมาเข้าโครงการทั้งหมดนะ ทั้ง3กิจกรรมนั้นเราจะแบ่งเป็น2เฟสในการทำงานนะครับ เฟสที่1เราจะเริ่ม ดำเนินการตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนถึง ต้นเดือนเมษายนก่อนสงกรานต์นะครับ ก่อนสงกรานต์ ในทุกเดือนก็ในแต่ละโรงเรียนในแต่ละกลุ่มก็อาจจะมีการสรุปยอดทั้ง เหรียญที่เหลือเพื่อน้อง หนองบัวเขต1ทั้งต้นบุญรวมใจ ให้น้องหนองบัวลำภูเขต1พอถึงเดือนเมษาก่อนสงกรานต์นั้น เราจะมีการทำบุญ ตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้งที่เขตพื้นที่การศึกษา แล้วจะนำ เงินหรืองบประมาณจาก3กิจกรรมนั้นมา ผ่าน ลักษณะคล้ายทอดผ้าป่านะครับ ผ่านพระสงฆ์ ให้รับแล้วก็ ส่งต่อมาที่โครงการต่อ เป็นเฟสที่1เชิญชวนทำบุญร่วมกันนะครับในเฟสที่2น่าจะประมาณวันที่29หรือ30กันยาของปี66ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นการทำบุญเหมือนกัน อีกรอบหนึ่งที่สำนักงานเขต นะครับ อาจจะเน้น โดยเฉพาะผู้ที่ อยู่ในราชการหรือผู้ที่เกษียณราชการนะครับ ก็จะเป็นการทำบุญร่วมกันในเฟสที่2ต่อไป นะ เมื่อได้งบประมาณในเฟสที่1แล้วเราจะมีกิจกรรม ที่ต้องทำร่วมกันหลักๆอันที่1ก็คือการ มอบบุญ เรียกว่ามอบบุญแล้วกันนะครับเป็นลักษณะ ถุง บรรจุข้าวสารอาหารแห้งหรือบางทีอาจจะเรียกว่าถุงยังชีพ หรือถุงอิ่มอุ่นก็ตามนะครับแล้วแต่จะเรียกยังไม่รู้ว่าจะใช้ชื่ออะไรดีนะ จะมอบคืนให้ทุกโรงเรียนนะครับ ทั้ง201แห่งโรงเรียนขนาดเล็ก ก็จะประมาณสัก2หรือ3ถุง ขนาดใหญ่ก็ขยับประมาณ 4-5 ถุงตามลำดับ นะ ซึ่งเราจะอาจจะทำพิธี มอบที่เขตรวมทั้งหมดหรืออาจจะไปมอบตามจุด ของแต่ละอำเภอก็จะดูกันอีกทีนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีการมอบ งบประมาณ ในการสร้างบ้าน หรือซ่อมแซมบ้านอย่างน้อยอย่างต่ำนี่มีการซ่อมแซม บ้านอย่างน้อยศูนย์ละ1หลังนะครับ หลังละ 10,000 บาทเป็นจุดเริ่มต้น ก็จะทำพิธีมอบด้วยนะครับนอกจากนั้น ในระหว่างปี ถ้ามีนักเรียนในสังกัดเราประสบภาวะ ยากลำบาก นะครับ บ้านเกิดอุบัติภัยต่างๆไฟไหม้หรือน้ำท่วม นะหรือเด็ก เด็กเราเล่นกีฬาแล้วประสบกับ เจ็บไข้ได้ป่วยนะเกิดอุบัติเหตุต้องนอนโรงพยาบาลหรือต้องรักษาตัวยาวนานอะไรต่างๆนะ รวมถึง สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น เช่นเด็กเสียชีวิตจากการจมน้ำตายหรืออะไรก็ตามนะครับเราก็จะงบประมาณส่วนนี้เอาไปช่วยเหลือเบื้องต้น นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถือเป็นวันมงคลอีกวันหนึ่งเป็นวันจันทร์นะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ เราจะเริ่มต้นอะไรดีๆ ก็อยากเชิญชวนพวกเราทุกคนทุกท่านนะครับ ได้ ทำบุญร่วมกันในกิจกรรมทั้ง3กิจกรรม รวมไปถึงได้ช่วย ให้ทุกท่านได้ช่วยประชาสัมพันธ์เชิญชวน ผู้ที่เกี่ยวข้อง หรือ ผู้ที่เราระลึกนึกถึงอยากเชิญชวนเข้าร่วมทำบุญ ในกิจกรรมทั้ง3นั้นก็เชิญชวนพวกเราทุกคนทุกท่านนะครับได้ร่วมกันทำบุญ เงิน ทุกบาททุกสตางค์ที่ท่าน บริจาคหรือทำบุญใน กิจกรรมเหรียญที่เหลือเพื่อน้องก็ดีหรือ ต้นบุญรวมใจให้น้องก็ดี รวมไปถึงเสื้อสวยช่วยน้อง เราจะไม่หัก แม้แต่บาทเดียวนะครับเอาเข้าโครงการทั้งหมด และ ที่สำคัญนะครับอีกประการหนึ่งก็คือ นอกจาก ผมและครอบครัวจะ เริ่มต้นเรื่องของเหรียญ 1,399 บาทแล้ว ยัง ขออนุญาตเริ่มต้นทำบุญตั้งต้นบุญให้กับพวกเราทุกท่านนะครับอีกจำนวน 10,000 บาทนะครับ ต้องขอบคุณทุกคนทุกส่วนนะครับที่ตั้งใจจะเริ่มทำบุญ ในโครงการนี้และจะร่วมกันทำบุญและจะร่วมกันประชาสัมพันธ์เชิญชวนทุกคนหรือหลายคนมาร่วมทำบุญต่อไป ขออานิสงส์ในการคิด ที่จะทำ รวมทั้งจะลงมือปฏิบัติ ในสิ่งที่ดีทำบุญในครั้งนี้ ได้ บันดาลให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับ มีความร่ำรวยมหาศาลไม่มีวันที่สุดกันทุกคนทุกท่านตลอดไป บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ผมขออนุญาตเปิดโครงการ ส่งเสริมสนับสนุน ช่วยเหลือนักเรียน หนองบัวลำภูเขต 1กิจกรรม เหรียญที่เหลือเพื่อน้องหนองบัวลำภูเขต1กิจกรรมต้นบุญรวมใจให้น้อง หนองบัวลำภูเขต1และกิจกรรมเสื้อสวย ช่วยน้องหนองบัวลำภูเขต1ณบัดนี้ครับ
เราจะนับถอยหลังไปพร้อมกันนะครับ 9
8
7
6
6 5
4
3
2
2 1
ขอเสียงปรบมือดังๆครับตอนนี้นะครับพิธีเปิดกิจกรรมนะครับเหรียญที่เหลือเพื่อน้องหนองบัวลำภูเขต1นะครับได้เปิดปฐมฤกษ์เบิกฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1ท่านรัฐอิสรากงวงนะครับวันนี้นะครับท่านเปิดปฐมฤกษ์นะครับบริจาคนะครับเหรียญที่เหลือเพื่อน้องเป็นจำนวนเงิน 1,399 บาทนะครับ
และต้นบุญอีก 10,000 บาทนะครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1ของเรานะครับขอบคุณท่าน
ครับผม ครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ที่รับชมนะครับการถ่ายทอดสดนะครับกิจกรรมพิธีเปิดเหรียญที่เหลือเพื่อน้องหนองบัวลำภูเขต1ผ่านช่องทาง YouTube Live นะครับ NB1 Channel นะครับ
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1นะครับและทีมงานท่านรองผู้อำนวยการท่าน ผู้อำนวยการกลุ่มนะครับท่านศึกษานิเทศท่าน เจ้าที่ทุกคนทุกท่านแล้วก็ทางผู้รับชมทางบ้านด้วยนะครับ
ครับแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้บริหารสถานศึกษานะครับข้าราชการครูนะครับในโรงเรียนทุกท่านนะครับที่ให้การรับชมนะครับ การถ่ายทอดสดพิธีเปิดในวันนี้นะครับผ่านช่องทาง YouTube Right NB1 Channel นะครับ
ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับมีอายุอย่างน้อย100 พรรษามีวรรณาล้ำเลิศประเสริฐศรีมีสุขะทุกทิวาและราตรีพระมีเยี่ยมยอดตลอดไปนะครับในวันนี้เราสองคนผมนายชัยสิทธิ์คำภูศึกษานิเทศนะครับและ
ครับผมนายชยันโพลังกานักทรัพยากรบุคคลชำนาญการนะครับขอสิ้นสุดนะครับการเป็นพิธีกร
ในการเปิด
นะครับพิธีเปิดกิจกรรมเหรียญที่เหลือเพื่อน้องไว้เพียงเท่านี้นะครับในลำดับถัดไปนะครับขอมอบเวทีนี้นะครับ
ให้กับ
กับ
น้องชพวิทย์นะครับ
อุทัยดานะครับซึ่งจะดำเนินการ
วัฒดา
ไลฟ์สดต่อไปครับผม
เรียนเชิญครับ พระอาจารย์ครับนิมนต์บนเวทีด้วยนะครับ
ครับผมขณะนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นพิธีเปิดโครงการส่งเสริมสนับสนุนและช่วยเหลือนักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามและรับชมการถ่ายทอดสดในวันนี้ขอฝากช่อง YouTube NB1Channel ไว้ให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ